Good morning ท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ไม่ต้องสงสัยแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะ คือวันนี้เป็นวันที่ตื่นเช้า เช้าของเช้าจริงๆนะฮะ ปกติเป็นคนที่ตื่นค่อนข้างจะสายกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ ก็วันนี้นะฮะ สำหรับเช้าวันนี้เรามีโปรฮอตฮอต โปรร้อนๆ เพื่อคุณโดยเฉพาะนะครับ นี่เป็นกลยุทธ์ เทคนิคการจัดโปรโมชั่น ที่ให้แลดูน่าสนใจนะครับ หากคุณเป็นคนหนึ่ง ที่มีกิจการเป็นของตัวเอง สมมุติว่าธุรกิจของคุณเป็นธุรกิจเกี่ยวกับห้องพักรายวัน อาจจะเป็นโฮมสเตย์หรือแม้กระทั่งห้องพักรายวันก็ได้นะครับ เป็นต้นว่า หากคุณจะจัดโปรนี้ คุณต้องเลือกช่วงเวลา อาทิเช่น ปีใหม่ สงกรานต์ ตรุษจีน หรือแม้กระทั่งช่วงโอกาส พิเศษ เทศกาลพิเศษนะครับ แล้วก็ที่เราจะถึงในวันนี้นะฮะ วันนี้เราอัดคลิปเดือน เอ่อ เดือนมกราช่วงปลายๆ ไป ไปปลายเดือนนะฮะ ก็เทศกาลที่จะมาถึงในช่วงนี้ก็คือช่วงวันวาเลนไทน์นะครับ ก็อย่างเช่นนะฮะ หากคุณเป็นธุรกิจเกี่ยวกับพวกโฮมสเตย์ที่พักนะฮะ เราขอแนะนำโปรฮอตฮอตเรียกว่าคลิปนี้เรียกว่าโปรฮอตฮอตเพื่อคุณลูกค้าโดยเฉพาะเลยครับ หากคุณเป็นธุรกิจเกี่ยวกับที่พักนะฮะ คุณก็จัดโปรไปเลยครับ สมมุติว่า ปกติพักคืนละ สองพันห้าร้อย นะฮะ หากคุณมาเป็นคู่กับคนรัก จากพักคืนละ สองพันห้าร้อย เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ คุณต้องมาพักในช่วงวันวาเลนไทน์เท่านั้นนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบหก อันนี้เป็นตัวอย่างนะฮะ พร้อมกับ พิเศษ ดินเนอร์สุดหรูมื้อค่ำ ให้กับคุณและคู่รัก เป็นยังไงครับ โปรนี้เป็นยังไงบ้าง หากคุณสนใจลองเอาไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณได้นะฮะ คือพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวจะกระชับสรุปเลยครับ ปกติที่พักของเรา สองพันห้าร้อย คืนละ สองพันห้าร้อย นะฮะ หากคุณมากับคู่รักของคุณ มาพักตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ลดเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมดินเนอร์สุดหรู ไปแบบฟรีๆเลยครับ เป็นยังไงครับ โอเคไหมครับ หากนี่เป็น เอ่อ เป็นโปรเด็ดๆ โปรดีๆ คุณลองเอาปรับไปกลับไปปรับใช้กับธุรกิจของคุณได้นะครับ แล้วก็มีอีก โปรฮอตฮอตมีอีกนะ แต่อันนี้เป็นโปรฮอตฮอตสำหรับเกี่ยวกับพวกร้านอาหารนะฮะ ร้านอาหาร เอ่อ บุฟเฟ่นะครับ แต่อันนี้จะเป็นการจัดช่วงสงกรานต์นะฮะ ขึ้นหัวข้อว่า สงกรานต์อิ่มยกครัวครับ หากวันนี้คุณกับครอบครัวของคุณ มาทานที่ร้านเรา สมมุตินะคะว่า สี่คน สงกรานต์นี้ตั้งแต่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า หากคุณยกครัวมา สี่คน จากที่บุฟเฟ่ของเรา หัวละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อิ่มไม่อั้นไม่ยั้ง แต่จ่ายในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แค่นั้นเองครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมาเพียงแค่ สาม คนนะ สองเก้าเก้า ก็ตีสักสามร้อย สามหกเก้า เก้าร้อย บาท เก้าร้อย บาท แต่ถ้าเกิดว่าคุณมา สี่ คน สามหกเก้า สิบสอง นะฮะ เอ่อ ค่อนข้างจะตกเลข <laughs> ค่อนข้างจะไม่ค่อยถนัดวิชาเลขเท่าไหร่ แต่ว่าก็คือจะบอกว่าโปรนี้เนี่ย หากคุณมาเพียง เอ่อ ไม่ถึง ไม่ถึง สี่ คน คุณก็จะจ่ายในราคาที่ค่อนข้างจะมากหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมา สี่ คน แล้วก็จัดโปรไปเลยครับ จากคนละ สองเก้าเก้า เหลือเพียง สี่ คนก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไปช่วงสงกรานต์ สงกรานต์เนี่ยเที่ยวกับครอบครัว มีความสุข อิ่มกาย อิ่มใจ อิ่มไม่ยั้งกับ กับโปรดีๆแบบนี้เนี่ย ผมถือว่ามันเป็นอะไรที่ Amazing มากๆนะครับ อ่ะ สรุปเลยละกัน สงกรานต์นี้อิ่มยกครัว วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน หากคุณและครอบครัว ยกครัวมา สี่ คน จากปกติคนละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้ช่วงเมษายนนะฮะ หากคุณพาครอบครัวมา สี่ คน จัดไปเลยชุดพิเศษ อิ่มไม่อั้น สี่ คนยกครัว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท อิ่มไม่อั้น อิ่มไม่ยั้ง จ่ายเพียงในราคานี้ ราคาเดียว เป็นยังไงครับ ลองเอาไปปรับใช้นะฮะ ที่พูดมาข้างต้นเนี่ยตอนแรกก็เป็นเกี่ยวกับธุรกิจ เอ่อ ที่พักนะฮะ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับธุรกิจร้านอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครชอบใครสนใจ แล้วคิดว่าคลิปของเราเนี่ยเป็นคลิปที่มีประโยชน์นะฮะ และอยากจะติดตามคลิปของเราเพื่อเอาไปปรับใช้นะฮะ สามารถกดติดตามกด กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆของเรานะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากจะบอกว่าทุกคลิปที่เราทำออกไปเนี่ยเป็นธรรมทานทั้งนั้นนะฮะ อยากให้ทุกท่านที่เป็นผู้ประกอบการนะฮะ ได้นำ เอ่อ ความรู้ตรงนี้ไปปรับใช้เพื่อ คือเราไม่ได้อะไรจากตรงนี้เลยนะ แต่ว่าที่เราทำเนี่ยเราอยากให้ความรู้ เอ่อ อยากให้สิ่งดีๆกับท่านผู้ชม เพื่อท่านผู้ชมจะได้นำความรู้ตรงนี้ไปปรับใช้กับธุรกิจของท่าน แล้วก็เพื่อให้ท่านเนี่ยมีกำไร มี เอ่อ มีลูกค้าเพิ่มขึ้น มีกำไรเพิ่มขึ้น ต้อง ต้องบอกในคลิปนี้เลยว่า เอ่อ ที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยเราไม่ได้อะไรจริงๆ แต่ว่าที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยทำเพื่อเป็นธรรมทาน อยากให้คนอื่นมีความรู้ อยากให้คนอื่นได้นำไปใช้ นำไปปรับใช้กับธุรกิจของตัวเอง เพื่อก่อให้เกิดรายได้และลูกค้าเพิ่มขึ้นนะฮะ ในเมื่อเรามีความรู้เราก็อยากจะแบ่งปันความรู้ที่เรามีนะครับ คือต้องบอกว่าโปรสองโปรเนี่ยที่ ที่พูดมาเนี่ย คือคิดขึ้นมาเอง กิ๊ฟเป็นคนที่คิดขึ้นมาเองนะฮะ คือไม่ได้ลอกเลียนแบบที่ไหนเลยนะฮะ คือคิดขึ้นมาเองสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้ แล้วก็ เอ่อ เอามาลงคลิปเพื่อที่จะได้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับชม แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีประโยชน์ก็อยากจะให้นำไปปรับใช้ดูนะฮะ เพื่อที่จะได้ เอ่อ เกิดผลดีกับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ เอ่อ หากใครชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ด้วยนะฮะ การกดแชร์ของคุณเนี่ย เพื่อที่จะได้นำความรู้ตรงเนี้ย ไปถึง เอ่อ คนอื่นๆ และคนอื่นๆที่ได้รับความรู้ตรงเนี้ย จะได้นำไปปรับใช้กันเยอะๆนะครับ เพื่อที่สังคมของเรา เศรษฐกิจของเราจะได้ดีขึ้นนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะฮะ ทุกวันนี้ เอ่อ เราเผชิญกับโควิด แล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ประกอบการแล้วก็ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ชมคลิปของเราในวันนี้นะฮะ ชีวิตไม่สิ้นมันก็ต้องดิ้นกันต่อไป นะฮะ อ่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็ถ้าจะให้ดีกดแชร์ด้วยครับ ความรู้นี้ จะได้กระจายไปทั่วถึงนะฮะ ไปทั่วถึงกับทุกๆคนที่ได้รับชมคลิปกันนะครับ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ที่ชมคลิปของเรา พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ